รสชาติก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่แอดโหยหา เล่นใหญ่ทำไมบอล <laughs> ร้านนี้นะครับชอบไม่ชอบแอดเคยเอาเข้าใน 4 ร้านเด็ดนนทบุรีของแอดด้วยนะจ๊ะ ชื่อร้านป้าแดงก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรดั้งเดิมนะครับมาจากอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี ทีเด็ดทีขาดของเขาเลยนะครับที่แอดชอบที่สุดคือน้ำก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดมะนาวแท้กลมกล่อมครบเครื่องครับเย็นตาโฟต้มยำอันนี้ก็recommend และไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง ราคาร้านนี้ครับกินง่ายสบายๆก๋วยเตี๋ยวต้มยำราคาเริ่มต้นแค่แบบ 55 บาท พิเศษ 65 บาท และบอกเลยนะครับว่าทีเด็ดของเขาอย่างครับคือมีเมนูข้าวที่ให้ปริมาณเยอะดูปริมาณแต่ละจานชัดๆเลยนะเนี่ย 90 บาท แต่ให้มาแบบกินคนเดียวแบบอิ่มๆ หรือกิน 2 คนเลยก็ได้ครับ เมนู recommend นะครับคือข้าวกะเพราไก่กรอบไข่ดาว อร่อยเกินคาด ขอสรุปแบบง่ายๆเลยนะครับ ร้านนี้เด็ดมีเมนูอาหารที่หลากหลาย มีที่จอดรถ และดูบรรยากาศร้านแบบชัดๆเลยนะเนี่ย เยอะครับ และส่วนมากเป็นลูกค้าประจำแปลว่าอะไรครับ อร่อยแน่นอนครับผม ร้านตั้งอยู่ในซอยวัดพระเงินนะ บางใหญ่ ความจริงมันเข้าได้ 2 ทางนะเข้าตรงซอยวัดพระเงินก็ได้หรือวัดส้มเกี้ยงก็ได้ แนะนำว่าให้ search map นะจ๊ะ น่าจะสะดวกกว่า ร้านเปิด 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะครับ หยุดทุกวันจันทร์ เกือบลืมบอกร้านนี้นะครับ ได้รับป้ายของดีเมืองนนท์จากหอการค้าจังหวัดนนทบุรีด้วยนะ อย่าลืมมาเช็คกินกันเด้อ ไปแล้วจ้า